สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ EP นี้เราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งนะคะ ที่ร้าน Asia shop ที่ในเมืองตัวเมือง Flensburg นะคะ ก็จะมีร้านประจำอยู่หนึ่งร้านที่ชาวเดนมาร์กนะคะ หรือว่าคนที่อยู่ฝั่งเดนมาร์กนะคะ ชาวไทยก็จะมาซื้อที่ร้านนี้ เพราะว่าทุกอย่างค่อนข้างจะ import มาจากประเทศไทยหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ คือร้านเนี่ยก็จะมีของค่อนข้างครบเลย เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วว่าในร้านมีอะไรบ้าง แล้ววันนี้เราจะช็อปอะไรบ้างนะคะ พาหนะของเราวันนี้นะคะก็คือการเดินนั่นเองนะคะ ร้านที่เราจะพาไปเนี่ยอยู่จากที่พักของรัฐนะคะ ไม่เกิน 2 กิโลนะคะ ตอนนี้รัฐก็เดินมาได้ประมาณ 1 กิโลครึ่งแล้ว อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะใกล้จะถึงแล้วนะคะ ด้านหน้า เดี๋ยวจะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแต่เราจะช้อปปิ้งได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้เพราะว่าเราเดินจะหอบเยอะไม่ไหว แต่เมนูที่อยากจะได้ ที่อยากจะซื้อไปนะคะ ก็คืออยากทำต้มก๋วยเตี๋ยวกินอ่ะเออคิดถึงก๋วยเตี๋ยวไทย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ แล้วนะคะทุกคนก่อนเราจะเข้าไปในร้านเนี่ย เราจะต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกฎนะคะว่าเข้าไปช้อปปิ้งต้องใส่แมสนะคะ ไปค่ะ ไปช้อปปิ้งกัน วันนี้คือรัฐก็จะมาดูวัตถุดิบสำหรับทำต้มก๋วยเตี๋ยวนะ แต่ไปดูซิว่าจะมีอะไรบ้าง ผักในร้านวันนี้นะคะ ทุกคนมีมะละกอด้วยโอ้ยอยากกินเนาะเนี่ยค่ะ ผัก มีมาม่าด้วย มาม่ามาจากไทยนะคะทุกคน เราจะซื้อเจ้านี้ไปนะคะ กวางตุ้ง ซื้อกวางตุ้งไปดีกว่า เอาไปชั่งก่อน หนักอยู่ที่ประมาณ 0.3 นะคะ โอเคแหละ เราเอากวางตุ้งนะคะ แล้วเราก็จะซื้อถั่วงอกด้วยค่ะ มีอุปกรณ์สำหรับทำก๋วยเตี๋ยวแล้วเรารอดแล้วรอดแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันต่อนะคะ ว่าจะมีซี่โครงหมูไหมนะคะบอกเลยว่ามาม่าที่นี่หลากหลายมากทุกคน มาม่าเกาหลีก็มี มาม่าไทยก็มีนะคะวุ้นเส้นก็มี นี่ค่ะ มาม่าแน่นมากค่ะทุกคน คือแบบมีครบนะคะ อยากกินมาม่าอะไรยำยำมาม่า มีหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบอื่นกันต่อนะคะ อันนี้แค่โซนแรกนะที่เราเข้ามานิดเดียวเอง ของเยอะมาก แล้วก็ของในตู้แช่แข็งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ทุกคนนี่เราเจอเส้นหมี่ไวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นหมี่ไวๆดีกว่า มาจากไทยแลนด์ด้วยนะจ๊ะ ดูสิ Product of Thailand ค่ะ บอกก่อนว่าในส่วนของงานเส้นนะ มีเส้นทุกที่จะมาจากไหนคะ จะเป็นราเมงก็มีนะคะ เส้นมาจากญี่ปุ่น เส้นมาจากจีน เส้นมาจากเวียดนาม มีหมดเลย แผ่นห่อปอเปี๊ยะอะไรก็มีนะคะ คือเรารังสรรค์เมนูได้เยอะมากจากที่นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็มี อันนี้คืออะไรนะ ฟองเต้าหู้เนาะ เออ นึกไม่ออกว่าฟองเต้าหู้เอาไปทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบทำก๋วยเตี๋ยวของเราดีกว่านะคะ นี่งานเกาหลีล้วนๆ เกาหลีญี่ปุ่น เราเจอแล้วเรามีแซลมอนอยู่ เดี๋ยวเราจะซื้อวาซาบิไปนะคะทุกคน เพราะเราตามหาวาซาบิอยู่ เดี๋ยวเราจะซื้อวาซาบิไป1ขวดนะคะ เพื่อไปกินแซลมอนของเรานั่นเอง เรามีแซลมอนอยู่ชิ้นใหญ่มากๆเลย น้ำสลัดอะไรก็มีนะทุกคน น้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น อย่างที่เราชอบกินกันที่เมืองไทยอะนะ อันนี้คือน่าจะเป็น import มาจากญี่ปุ่นเกาหลีเลยโดยตรง ในส่วนของของแช่แข็งนะคะ มีหมดตั้งแต่หมูซีฟู้ดนะคะ ไปจนถึงอาหารสำเร็จรูปแล้วนะคะ ที่เราสามารถไปเวฟได้เลย ปอเปี๊ยะสำเร็จรูปก็มีนะคะซาลาเปาขนมจีบก็มีนะคะ ทุกคนดูสิ คือสามารถที่จะไปเวฟทานได้เลยอะค่ะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าขนมถ้วยก็ยังมีนะคะ นี่ข้าวต้มมัด ขนมตาลทุกคน ฉันรอดแล้ว ฉันมีขนมไทยกินแล้ว ฉันรอดแล้วจ้า ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นผักที่อัดแช่แข็งนะคะ เดี๋ยวเราซื้ออะไรไปทำก๋วยเตี๋ยวดี เดี๋ยวไปดูเนื้อหมูนะคะ เจอนี่ค่ะ ของที่ตามหานะคะ นั่นก็คือเท้าไก่นั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีเมนูว่าอยากทำอะไร เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เรารู้แล้วว่ามีเราค่อยมาจัด มีด้วยนะ กล้วยแช่เป็นชิ้นๆ โอ้โหสุดยอด ของแข็งนะคะ จะเป็นแบบพวกปลาก็มีเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้หมูชาบูไปนะคะ เราก็เดินมาเจอนี่นะคะกะทิค่ะ ของไทยล้วนๆเลยทุกคนเห็นไหม ผลิตภัณฑ์จากไทยดูสิตัวหนังสือไทยจ้าชาวเกาะเกาะเกาะ มีความกะทิเยอะมากตรงนี้นะคะ เลือกได้เลยจะกะทิผงกะทิกระป๋องกะทิอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวแล้วที่นี่มีของไทยเยอะมากค่ะ ตอนนี้เราเดินมาบริเวณของที่เป็นแบบเครื่องหมักเป็นผงนะคะ มีหมดนะคะ ตาโลโบที่เราใช้หมักกันที่เมืองไทยนะคะ ก็มีทุกผงเลย มีทุกผงทุกซอสส่วนมากก็จะมีแบบ มีเหมือนที่ไทยเลยค่ะทุกคน น้ำพริกก็มีนะคะ โอ้มีครบมาก แกงมัสมั่นแกงฮังเล ซึ่งรัฐก็พกมาจากเมืองไทย <laughs> ต้องบอกว่ายังกินไม่หมด เพราะฉะนั้น นี่ แล้วเราก็มาเจอน้ำพริกเผาแม่ประนอมก็มี มีทุกสิ่งค่ะทุกคนคนอรสดีใด ๆ ปลากระป๋องยังมีนะคะทุกคน ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยค่ะ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะคะ อยากได้ปลากระป๋องอะไรอ่ะ มีหมดเลยนะคะ คือเรียกว่าสามารถแก้ขัดได้เลย ก็พอให้แบบหายอยากนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเมล็ดนะคะ เมล็ดข้าวโพด เมล็ดถั่ว แบบเราจะเอาไปทำปรุงอาหารอย่างเงี้ย ซึ่งในร้านเอเชียเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนไทย คนจีน เวียดนาม แล้วก็คนแขกนะคะ เขาก็จะมาช้อปปิ้งที่นี่นะคะ แม้แต่ซอสหอยนะคะ ที่เราขาดไม่ได้ก็มีนะคะ ซอสหอยไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็นี่สิ ดูสิ ขนมมาจากไทย ยูโรนะคะ ขนมไทยเกาหลีมีหมดค่ะทุกคน อยากได้อะไร จัดได้เลยที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นมุมแบบเครื่องดื่มละ ก็มีโออิชินะคะ มาถึงที่นี่เลย โออิชิ ใครอยากกินโออิชิ มาจัดได้ค่ะที่นี่ และมุมนี้นะคะ ใครที่ อยากกินอะไรอ่ะ ขนมบัวลงบัวลอย แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้ามีหมดนะคะ แล้วก็มีข้าวสารค่ะทุกคน ต้องบอกเลยว่ามีข้าวสารจากไทยมีหมดนะคะ ยี่ห้อไทยยี่ห้ออะไรมีหมดเลยนะคะ นี่เราเจอแล้วเราอยากกินข้าวอันนี้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ นี่ไรซ์เบอร์รี่ มีภาษาไทยด้วยแสดงว่ามาจากไทยแน่นอน จัดอันนี้แล้วกัน ตอนนี้ก็มีข้าวกล้องก็มีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ข้าวไปด้วยนะคะ 1 ถุง มีแบบ 1 กิโล 5 กิโล 20 กิโลนะคะ มีหมดเลย ดูสิ ตอนนี้ในตะกร้าก็เยอะประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินดีกว่า พอละ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลเรามาก เราอยากได้เราก็เดินมาซื้อได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เราก็จะต้องดูแลตัวเองนะคะ ที่นี่เขาจะมีกล่องลังให้เราแพ็คด้วยตัวเราเองนะคะ โอเคนะ เลิศมาก แล้วก็มีอุปกรณ์นะคะ หม้อข้าวก็มี ครกเคิร์กอะไรก็มีหมดเลย เนี่ยดิ ที่นึ่งจิ๋มจำยังมีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้งหมดที่เห็นไปนะคะ ทั้งหมดรวมแล้วนะคะ 25 ยูโรนะคะสำหรับ อาหารไทยวัตถุดิบที่เราจะซื้อไว้เนาะมีติดครัวไว้นะคะ ก็เวลาอยากทานแล้วก็หยิบขึ้นมาทานได้เลย ก็จะแบบหายคิดถึงอาหารไทยไปนิดนึง ตอนนี้ที่ยังขาดอยู่ก็คืออยากได้หม้อนึ่งข้าวเหนียวมาก อยากได้ซึ้งนึ่งข้าวเหนียวแต่ว่าไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศหน้าร้านอีกทีนึงนะคะ ว่าของเขาเยอะมากจริงๆค่ะ
Toppen utav toppen.
ต้องมีหวดใช่ไหม
Toppen utav toppen. Norrland går.
เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็พาเข้ามา ดู ร้านที่ขายอาหาร หรือว่าวัตถุดิบที่มาจากเมืองไทยนะคะ ซึ่ง หลายๆ คนที่มาอยู่ที่นี่แล้วจะต้องคิดถึงแน่นอน ต้องบอกเลยว่าช่วงแรก ๆ เราอาจจะยังสนุกกับอาหารต่างชาติอยู่ แต่พอเราอยู่ๆไปอะเราจะคิดถึงอาหารไทยแน่นอน มันจะทำให้เราอยากตามหาร้าน Asia shop นะคะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆของคนที่มาอยู่โซนนี้นะคะ ซึ่งเขาจะมีความสุขมากในการที่เจอร้าน Asia shop จะมีความสุขเหมือนร้านแน่นอนในครั้งแรกที่เราเจอนะคะ ก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อยากให้ทำอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยอยากให้พาไปเที่ยวไหน อยากให้ทำอะไรให้ดู อยากให้ทำอะไรให้ อาหารแบบไหนนะคะ ก็แนะนำเข้ามากันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ